สวัสดีครับวันนี้จะมาอัปเดตเหล็กค้ำหลังคานะครับ แบบใหม่นะครับ แบบมีหูจับนะครับ หลายคนบอกว่าแตกต่างตรงไหนครับนี่ครับ หูจับตัวนี้เลยครับ ซ้ายขวาครับ ปกติพันหกนะครับธรรมดา อันนี้เพิ่มมาเป็นพันแปด สนใจอย่าทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวจะเอารถลูกค้ามาขึ้นรีวิวให้ดูนะครับ อาจจะเป็นภาพภาพนิ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำวันละตัวสองตัวนะครับ จันนี้ส่งครับ ก็ติดช่วงปีใหม่อะไรด้วยก็ ฉลองกันน่าดูครับ หมดปีใหม่ก็เริ่มทำให้ลูกค้านะครับ ไม่เกินอาทิตย์เสร็จครับ แปดตัวครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับ เหล็กค้ำเหล็กค้ำหลังคานะครับตัวใหม่นะครับ ราคาพันแปดนะครับตัวนี้ ถ้าไม่มีหูจับพันหก พร้อมเก็บเงินปลายทางครับพร้อมส่ง ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ฝากไว้ด้วยครับช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับสุวิทย์ คำสิน โอเคครับผม